คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาซึ่งเป็นการถ่ายทำวันสุดท้ายก่อนจะปิดกล้องอย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นการทำงานในกองถ่ายวันนี้จึงอาจจะดูเร่งรีบเป็นพิเศษ
เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเสร็จแล้วไฟเฟยกล้องเครื่องยังไม่ได้ตั้งเลยยังไงล่ะเนี่ย
แอะ แต่ต่อให้กองถ่ายจะเร่งรีบสักแค่ไหน แต่ก็ยังแพ้ความไวของแม่ตุ๊กดวงตาอยู่ดีอะค่ะคุณผู้ชม
ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน
แม่พร้อมอีกแล้ว ทีมยังไม่พร้อมเลยดูสิเห็นไหม
คุณผู้ชมคะและเนื่องจากวันนี้เป็นการถ่ายทำละครคิวสุดท้ายก่อนปิดกล้องนักแสดงและผู้จัดจึงได้พร้อมอกพร้อมใจกันซื้ออาหารและขนมมาเข้ากองกันยกใหญ่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันปิดกล้องนะคะ เราจะแบบปิดกล้องธรรมดาธรรมดาไม่ได้ เราก็จะต้องมีอาหารมากมายค่ะ วันนี้นะคะน้องเบลค่ะ ก็สั่งเกี๊ยวปลามาเลี้ยงเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีไอติมลูกชิ้นทอดก็มีวุ้นก็มีผลไม้ข้าวเหนียวมะม่วงมะยงชิดมะยงชิดลอยแก้ว มีน้ำมะพร้าวค่ะ นี่คืออาหารว่างทั้งหมดของเราฮัลโหล
แอะ อาหารมากมายนับไม่ถ้วนขนาดนี้ไม่ทราบว่าอันนี้คือการถ่ายละครคิวปิดกล้องหรือว่าคืองานเลี้ยงฉลองปิดกล้องกันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะและเนื่องจากอาหารที่เยอะแยะมากมายในวันนี้จึงทำให้ทีมงานและนักแสดงนั้นอิ่มท้องและพร้อมแล้วที่จะทุ่มเทให้กับการแสดงอย่างเต็มที่
ปับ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 อย่าเพิ่งนะลูก ชึบมองแม่แม่มาทำไมเชึบไม่สนตอนนั้นจะกินแม่วางหยอดกระเป๋านึก เออ จังหวะที่พอเนี่ย
ของฉันล่ะ
แอะยกเว้นแต่ลุยส์ที่ยังสามารถกินของเข้าฉากต่อได้อีก แอะลุยคะ ไม่ทราบว่าไปหิวมาจากไหนล่ะคะคุณเนาะอ๋อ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 ง คุณผู้ชมคะหลังจากที่ลุยส์นั้น อืมอิ่มท้องจากขนมเข้าฉากและลุยส์ก็หันมาโฟกัสให้กับการถ่ายทำละครมากขึ้น
โอเค อันนี้อินเสิร์ตแค่
ฉีกฉีกให้มันเป็นหลายๆลูก
ปามือ แล้วปาใส่หน้าแม่แล้วก็กรี๊ดออก
จะได้ปลิว
แต่แต่แต่ห้ามเห็นห้ามเห็นง่ายๆของ
ก็น่าแล้วเหรอ
ตายตายไม่ได้หันมาโฟกัสการถ่ายละครละครอะไร แต่โฟกัสอยู่ที่การเมาส์มอยเรื่องตีกอล์ฟอยู่กับโป๊ปเนี่ยนะ แอะ โทษนะคะเหมือนวันนี้เรานัดมากินข้าวเจอเพื่อนมากกว่ามาถ่ายละครนะคะหลุยส์ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้พูดคุยกันจนอิ่มเอมละก็ถึงเวลาที่ได้เริ่มทำงานสักทีโดยฉากนี้เป็นการปะทะกันของแม่ตุ๊กวาวาและเบลล่าโดยมีโป๊ปเป็นคนกลางในการห้ามทัพซึ่งฉากอารมณ์แบบนี้ก็ทำให้โป๊ปค่อนข้างจะกังวลใจในเรื่อง acting
ใช่ไหมตรงนี้มันนี่พอได้แล้ว
ใช่ถูกแล้วถูกแล้วแล้วก็ผลักเขาแบบผลัก
พอได้แล้วนิ่ม นิ่มพอได้แล้ว
แอะ ไม่ได้กังวลเรื่อง acting อะไร กังวลอยู่อย่างเดียวว่าจะโดนบังกล้องอะค่ะคุณผู้ชม
หลบหลบไปให้พ้นดีกว่า
จะหันมา